สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ อาจารย์เก่งเสริมชีวิตนะครับ กับช่อง YouTube 365 ศาสตร์เสริมชีวิต ช่อง YouTube ดีๆ ที่ทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้นนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงดวงชะตาของท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับ ในช่วงวันที่ 8 ถึง 14 มีนาคม 2560 เป็นช่วง 7 วันสั้นๆนะครับ ที่เราจะมารู้กันว่าแผนที่ชีวิตของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะเกิดอะไรขึ้น จะเป็นอะไรบ้างนะครับ โดยผมขออนุญาตใช้ลูกเต๋าในการทำนายเหมือนเดิมนะครับเรามาดูกันนะครับว่าท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับ ท่านที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้นะครับ จะเกิดอะไรบ้าง เดี๋ยวสักครู่นะ อย่าลืมนะครับว่าบทวิเคราะห์ที่ผมจะวิเคราะห์ต่อไปนี้เนี่ยเป็นช่วงแค่ 7 วันสั้นๆเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เป็นทั้งหมดของชีวิตนะ ท่านอย่าเพิ่งไปพะวงนะ กรณีที่เกิดเรื่องไม่ดีก็ไม่ต้องไปพะวง แต่กรณีที่มันเป็นช่วงจังหวะดีๆที่เข้ามาในชีวิตเนี่ย ท่านก็ต้องรีบคว้านะ อย่าปล่อยให้มันผ่านไป เพราะมันเป็นช่วงแค่ 7 วันสั้นๆเท่านั้นนะครับ ที่อยากให้ท่านนั้นได้รู้เท่าทันนะครับ เกณฑ์ชะตาชีวิตหรือความน่าจะเป็นนะครับ ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของท่านในช่วงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านใดสนใจในเรื่องของการวิเคราะห์ดวงชะตาแบบนี้นะครับ ก็กดติดตามไว้นะครับที่ช่อง YouTube 365 ศาสตร์เสริมชีวิตนะครับ ผมจะวิเคราะห์ให้ทุก 7 วันนะครับ การวิเคราะห์นั้นก็ฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ แล้วก็ถ้าท่านเห็นว่าบทวิเคราะห์นี้ดีนะครับ ก็อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆหรือคนที่ท่านรักด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะ ช่วง 8-14 มีนาคม ช่วงนี้ต้องบอกว่าคนเกิดวันจันทร์ช่วงนี้โอ้โห มีเกณฑ์เดินทาง มีเกณฑ์ใช้สตังค์นะครับ มีเกณฑ์ใช้สตังค์ มีเกณฑ์เดินทาง ใช้ตังค์อ่ะ ต้องบอกว่าใช้ตังค์ไปกับเรื่องของครอบครัวนะครับ เป็นเรื่องเก่าๆ เรื่องดั้งเดิม แล้วก็ปนเรื่องของงานด้วยนะครับ เป็นการเขาจะใช้ตังค์ในการทำงาน ใช้สตังค์ในการเดินทางนะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยใช้ตังค์แบบคนเกิดวันจันทร์จะใช้ตังค์เยอะนะ แต่ใช้แบบ เขาเรียกอะไร ทยอยใช้อ่ะ แต่มันใช้ตลอดเลยนะใน 7 วันเนี่ยมันใช้อยู่เรื่อยเลย มีเรื่องตรงนั้นนิดเรื่องตรงนี้หน่อย เรื่องจะเดินทางใกล้ไกล เรื่องที่ครอบครัวเราจะใช้สตางค์หรือต้องไปพัวพันกับเรื่องครอบครัวไปจ่ายให้ ไปแชร์ให้ หรือไปร่วมเรียกอะไรเดินทางไปกับเพื่อนไปกินไปเที่ยว จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้คนเกิดวันจันทร์เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ถ้ามองในมุมบวก เป็นช่วงที่มีความสุขอย่างหนึ่งก็คือได้ใช้สตางค์ เพราะว่าเขาบอกว่าคนเราเนี่ยเขาเรียกว่า หาสตางค์เนี่ยมันยากเมื่อหานะ แต่มันง่ายเมื่อใช้นะครับ เวลาใช้มันง่ายนะครับ ก็บอกว่ามันก็โอเคนะครับ ถ้าสำหรับคนเกิดวันจันทร์ แล้วก็ช่วงนี้คนเกิดวันจันทร์เองนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงของการที่ตัวเองนั้นจะต้องเข้าไปลงทุน นะครับ ไปลงทุนไปเรียนรู้กับอะไรใหม่ๆนะครับ ถ้าไม่เคยเลยนะ ถ้าไม่เคยเลยจะมีเกณฑ์การลงทุนการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ แต่ถ้ามีอะไรที่ลงทุนอยู่แล้วนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้นะครับ มันมี2นัยยะนะ ขั้นที่ไม่เคยลงทุนมีเกณฑ์ลงทุน การลงทุนนี้เป็นการลงทุนใหม่ๆนะครับ พัฒนาต่อยอดที่จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นดีขึ้นมีรายได้มากขึ้น แต่ถ้าลงทุนอยู่แล้วระมัดระวัง นะครับการพลิกผันการดัดแปลงเปลี่ยนแปลงพลิกผันแล้วมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักต้องระมัดระวังอย่ากล้าได้กล้าเสียอย่าใจใหญ่อย่า บุ่มบ่ามใจเย็นๆนะครับอย่าตามเขาเรียกว่าอย่าจี้อย่างเช่นขออนุญาตพูดเลยนะสมมุติว่าคนวันจันทร์ท่านใดกำลังลงทุนเล่นหุ้นอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ชัดเจนมากดวงของคนวันจันทร์ช่วงนี้นะครับอย่าไล่บี้อย่าจี้เช่นตัวเลขกำลังจะขึ้นหุ้นกำลังขึ้นแล้วก็ไล่บี้รอจี้จี้จี้ว่าเดี๋ยวถ้าจะขายตอนไหนอะไรเงี้ยอยู่ดีตัวเลขมันจะตกวูบเลยนะเพราะฉะนั้น เอาพอใจเอาที่มีความสุขอย่าใจใหญ่แล้วก็ไม่ใช่แล้วเวลาตัวเลขไหนที่มันรู้สึกว่าน่าจะช้อนซื้อแล้วซื้อเข้าไปแล้วปุ๊บนะครับแล้วคิดใจใหญ่ซื้อเต็มที่เลยแล้วเดี๋ยวตัวเลขมันจะพลิกผันได้นะครับต้องระมัดระวังนะระมัดระวังอย่างยิ่งเลยนะครับเรื่องของการงานช่วงนี้งานเหนื่อยครับเป็นงานที่ต้องมีการตัดสินใจ นะครับตัดสินใจในวงงานตัดสินใจในสิ่งแวดล้อมองค์ประกอบของท่านในวงงานทำให้ท่านต้องตัดสินใจแล้วเกิดความหงุดหงิดนะครับเพราะว่าช่วงนี้คนเกิดวันจันทร์ต้องบอกว่ามีโอกาสของความหงุดหงิดค่อนข้างสูงในเรื่องของงานนะแล้วก็มันเป็นเรื่องเก่าๆมันเรื่องจุกจิกกวนใจนะครับจริงๆคนเกิดวันจันทร์ช่วงนี้เรื่องที่โมโหหรือหงุดหงิดก็คือเรื่องเล็กน้อยๆนี่แหละพยายามคุมสติเอาไว้นะครับพยายามคุมความรู้สึกเอาไว้นะครับแล้วก็มันจะช่วยทำให้ผ่านพ้นไปได้เพราะมันอย่าลืมนะครับมันแค่7วันเท่านั้นนะครับสำหรับเรื่องของความรักนะครับกรณีความรักที่บอกนี้คือคนที่ยังไม่ได้แต่งงานนะยังไม่ได้ใช้ชีวิตคู่ยังไม่ได้มีสามีภรรยาชัดเจนนะครับเป็นเรื่องของความรักนี่นะครับก็ต้องบอกว่ารักช่วงนี้เป็นรักที่ไม่มีเหตุผลนะครับมันมี2นัยยะ คือหลงในรักก็ได้นะครับอย่างเช่นวัยรุ่นหลงในรักมีใครเตือนไม่ฟังเลย หรือคนที่กำลังมีความรักอยู่เกิดทะเลาะกันไม่เข้าใจในเหตุผลซึ่งกันและกันนะครับช่วงนี้ถ้าใครอยู่ในเกณฑ์ทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจเรื่องเหตุผลอย่าเพิ่งคุยกันเลยครับเพราะยิ่งคุยยิ่งวุ่นวายนะครับยิ่งหงุดหงิดนะครับผ่อนไว้ห่างไว้รักษาระยะห่างไว้จะดีมากเลยนะครับก็อย่าไปซีเรียสกับมันมันแค่7วันเท่านั้นนะครับมันจะมีแนวโน้มประมาณนี้แต่ถ้าท่านใดที่มีครอบครัวแล้วมีบุตรมีภรรยาแล้วนะครับก็บอกว่า ความชีวิตความเป็นอยู่ของท่านช่วงนี้นะครับก็เป็นเรื่องของความเอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันระวังนะครับระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของความเซนซิทีฟนะครับความเซนซิทีฟความน้อยใจนะครับในครอบครัวของท่านนะครับท่านต้องดูแลใจใส่นิดนึงใส่ใจในรายละเอียดหน่อยนะครับก็จะช่วยได้มากอย่าเมินเฉยเพราะว่ามันจะมีอารมณ์หนึ่งที่เป็นอารมณ์เหมือนแบบอยู่ด้วยกันมานานนะครับน่าจะเข้าใจกันแล้วเมินเฉยเพราะคิดว่าเขาช่วยตัวเองได้นะครับแต่บางทีบางครั้งคนเกิดวันจันทร์ช่วงนี้เนี่ยจะค่อนข้างเซนซิทีฟนิดนึงนะจริงๆก็เคยช่วยตัวเองได้แต่ช่วงนี้รู้สึกแหมอยากจะให้คนรักหรือคนที่เรารักเนี่ยคนครอบครัวเราสามีเราภรรยาเราหรือลูกเรามา take care เราอะนะครับประมาณนี้เลยนะครับช่วงนี้ก็ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ถ้ามีครอบครัวอย่าลืม take care ครอบครัวตัวเองนะครับเพื่อรักที่สดชื่นและชื่นบานนะครับสุขภาพ คนเกิดวันจันทร์ช่วงนี้สุขภาพจะอ่อนเพลียได้ง่ายนะครับ จะเพลียจะล้าจะเปลี้ยนะครับ จะรู้สึกว่าไม่มีแรงไม่อยากทำอะไรนะครับ จริงๆเขาเรียกว่าถ้าเป็นเรื่องสุขภาพนะก็ต้องระมัดระวังเรื่องถ้ายังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับวัยกลางคนต้องระวังเรื่องไขมันพอกตับนะครับมันทำให้เพลียง่าย หรือช่วงนี้งดของมันของทอดซะนะครับ ก็จะช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ ถ้ามีโอกาสนะครับ เราง่วงมากเพลียมากแล้วไม่ไหวอย่าฝืน เช่นขับรถอยู่หรือทำอะไรอยู่เนี่ยอย่าฝืนให้หาที่งีบหาที่หลับนะครับ สักพักเดียวครับเดี๋ยวมันจะกลับมาสดชื่น อย่าไปฝืนสังขารอย่าไปฝืนร่างกาย ก็จะทำให้ท่านนั้นผ่านพ้นเขาเรียกว่าอุบัติเหตุหรืออันตราย หรือสิ่งใดๆก็ตามที่จะเกิดขึ้นในกรณีท่านฝืนและสติท่านไม่เพียงพอนะครับ ก็จะผ่านไปได้ ในช่วง 7 วันนี้นะครับ สรุปว่าคนเกิดวันจันทร์นะครับ ระวังเรื่องการใช้เงิน ถ้ามองมุมมองที่ดี ก็เป็นการใช้เงินอย่างมีความสุข แต่มันมีรายจ่ายเนาะรายจ่ายมันจะมีเข้ามาก็ระมัดระวังการใช้จ่ายสักหน่อย อย่าใช้จ่ายเกินตัว อย่าใจใหญ่นะครับ จะมีเกณฑ์ของการลงทุนหรือการเรียนรู้อะไรใหม่ก็อย่าใจใหญ่ใจโตนะครับ อย่ากล้าเกินไปนะครับ กล้ามากเดี๋ยวเสียมากนะครับ กล้าน้อยก็เสีย กล้ามากก็เสีย ระมัดระวังเอาพอดีพอดีนะครับ แล้วก็เรื่องของความรักคนโสดนะครับ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องของเหตุผลข้อแม้ในชีวิตเยอะมากนะครับ แต่ถ้าคนที่มีครอบครัวแล้ว ก็ต้องดูเรื่องของความเอาใจใส่ดูแลกันเพราะจะเกิดความน้อยใจและเซนซิทีฟส่วนเรื่องสุขภาพอย่างที่บอกนะครับ สุขภาพช่วงนี้อ่อนแรงเหลือเกินนะครับ ใน 7 วันนี้พักได้ก็พักนะครับ ก็เป็นบทสรุปง่ายๆของคนที่เกิดวันจันทร์ระหว่างวันที่ 8 ถึง 14 มีนาคม 2560 ผมวิเคราะห์การดูดวงแบบนี้ทั้ง 7 วันนะครับ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์สามารถติดตามได้ ท่านใดที่ชอบนะครับเพิ่งมาชมนะครับ ก็ กดติดตามไว้นะครับ กดระฆังเป็นเสียงเตือนไว้นะครับ เป็นเตือนข้อความ เวลามีบทวิเคราะห์ดูดวงใหม่ๆ ก็จะเด้งขึ้นมา ท่านสะดวกเมื่อไหร่พร้อมเมื่อไหร่ค่อยเปิดดูก็ได้นะครับ และสำหรับท่านที่เห็นว่าบทวิเคราะห์ดูดวงนี้ถูกใจนะครับ ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะครับ และถ้าสำคัญคิดว่ามันโอเคเลย อยากให้คนที่ท่านรักมีแผนที่ชีวิตในช่วงสั้นๆ ทุกๆ 7 วัน กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับผมใหม่อาจารย์เก่งเสริมชีวิตนะครับ กับช่อง YouTube 365 ศาสตร์เสริมชีวิตช่อง YouTube ดีๆ ที่ทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้นในครั้งหน้า สวัสดีครับ